ชาวศรีราชาลอง toast ร้านนี้กันหรือยัง ขนมปังหนาๆเนยฉ่ำๆขอบเกรียม กินคู่กับท็อปปิ้งต่างๆและไอศครีมโฮมเมดที่ร้านทำเอง บานอฟฟี่ที่นี่ก็เข้มข้น กรีกโยเกิร์ตอร่อยเครื่องดื่มคือจัดเต็ม รีบแท็กเพื่อนแท็กแฟนแล้วตามต้องมาชูดเลยที่ร้าน Tostato ที่เรามาเป็นสาขาศรีราชานะใกล้บ้านเราเลย ร้านเขาเป็นร้านเล็กๆที่แสนอบอุ่น ตกแต่งได้น่ารักน่าทำคอนเทนต์สุดๆ หลักๆที่นี่จะขายเป็นเครื่องดื่มขนมต่างๆ แต่สิ่งที่ทำให้เรามาร้านนี้เลยคือตัว toast ย่างเนย ขนมปังหนาๆที่นาบไปบนเนยคุณภาพ และยังมีความหอมความเกรียมจากตัวน้ำตาลทรายแดง ค่อยๆทำให้เนยชุ่มมากที่สุด ผิวด้านนอกจะมีความเกรียมเป็นสีน้ำตาลเข้ม ตกแต่งท็อปปิ้งด้วยรสชาติต่างๆ ที่มีหลากหลาย ที่ร้านเขามีรสชาติและหน้าให้เราเลือกเยอะมากๆ และตบท้ายด้วยไอศครีมโฮมเมดสูตรของทางร้าน ที่นี่เป็นไอศครีมเนื้อเจลาโต้นั้นละมุนมากๆ มีให้เราเลือกถึง 10 รสชาติและแต่ละรสชาติคือดี ขับรถมากินไอติมอย่างเดียวก็คุ้มมากแล้วไหนๆมาแล้วก็ขอสั่งให้มันหลากหลายนิดนึง ทุกคนจะได้ดูไปด้วยว่ามีอะไรกินบ้าง ตัวแรกเป็น toast นูเทลล่าคาราเมลโฮมเมดเราเลือก top เป็นไอศครีมบลูเบอร์รี่มา อย่างแรกที่ต้องชื่นชมเลยคือตัวขนมปังของเขา หอมสีสันน่ากินฉ่ำไปด้วยเนย และจานนี้ก็จัดเต็มไปด้วยนูเทลล่าสตรอเบอรี่ และยังมีตัวซอสคาราเมล combo และไอศครีมเพิ่มรสชาติเข้าไปอีก เป็น toast ที่อร่อยมากเลยอะได้หลากหลาย texture ในคำเดียว รสชาติเข้มข้นตัดรสเปรี้ยวหวานสักนิดนึงด้วยไอศครีมรสสตรอเบอรี่ อร่อยมากต้องสั่งกันนะ ส่วนตัวนี้เป็นค็อกเทลกุ้งชีส toast หน้าตัวนี้จะคล้ายๆกับพิซซ่าฮาวายเอียน จัดเต็มทั้งกุ้งไข่กุ้งชีสแล้วก็สับปะรด ให้แบบไม่ห่วงเครื่องชีสนี่หนาเท่าตัวสับปะรดเลย และยังมากับซอสที่มีรสเปรี้ยวเล็กๆ เพิ่มความนัวเข้าไปอีก จานนี้เป็น toast หน้าขาวอีกหนึ่งตัวที่เราอยากแนะนำเหมือนได้กินพิซซ่าที่มีแป้งหนาเป็นพิเศษอร่อยมาก ส่วนแก้วนี้จะเป็นบิสคอปบาดาฟี่ ตัวบิสคอปจะอยู่เป็นฐานล่างและเป็นชิ้นแบบนี้ ตัวฐานล่างจะมีความหอมเนย เข้ากันมากๆกับตัวกล้วยวิปปิ้งครีมแล้วก็ซอสคาราเมล เพิ่มความหวานหอมสดชื่นด้วยตัวไอศครีมที่อยู่ตรงกลาง แก้วนี้คืออร่อยดีมากๆเลยอะและจานนี้จัดเต็มมากๆเลยเป็นกรีกโยเกิร์ตผลไม้รวม เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำผึ้งป่าแท้100%เอาไว้ราดบนผลไม้และกรีกโยเกิร์ตสูตรพิเศษที่ร้านทำกันเอง texture ของตัวโยเกิร์ตจะมีความแน่นหนึบ เนื้อจะคล้ายๆกับเนยจะมีความหนึบความแน่นที่มากกว่า รสชาติจะมีความละมุนเปรี้ยวเล็กๆกินเข้ากันมากๆกับตัวน้ำผึ้ง ตบท้ายด้วยกราโนล่าและผลไม้คือดีมากๆเลยอะและในส่วนของเครื่องดื่มวันนี้เราสั่งมาเป็น 2 ตัวนี้นะ แก้วแรกของพี่นัทจะเป็นโกโก้เข้ม น้องคือเข้มสมชื่อเลย รสชาติไม่ค่อยหวานได้รสชาติของโกโก้ไปซะมากกว่า ใครที่ชอบรสชาติที่เข้มข้นจัดเต็มต้องชอบแน่ๆ ของต้องจะเป็นชาพีชที่มีรสชาติหวานหอมสดชื่นหน่อย กลิ่นพีชชัดกินแล้วสดชื่นสุดๆ เป็นชาพีชที่ไม่หวานมากรสชาติและกลิ่นถูกต้อง และบอกเลยนะเป็นอีกหนึ่งร้านของหวานในศรีราชาที่ควรค่าที่ต้องมาลอง มีเพื่อนแท็กเพื่อนมีแฟนแท็กแฟนและรีบตามมากินกันเลย เมนูเยอะอร่อยแถมราคายังดีอีกด้วย อย่างที่เราบอกไปต้นคลิปเลยสาขาที่เรามาเป็นสาขาศรีราชา ร้านจะตั้งอยู่บนถนนศรีราชาไร่กล้วย ถ้ามาจากเส้นเลียบมอเตอร์เวย์เลยเจปาร์คมาประมาณ 1 กิโล ร้านเปิด 11โมงถึง3ทุ่มหยุดเฉพาะวันพุธเนี่ยมาบอกพิกัดร้าน toast สุดอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันเลย